ความฝันผมอย่างหนึ่งผมบอกง่ายๆผมผมขอกอดได้บ่ครับ
ได้ได้ได้ครับ เอาอย่าหายหายเฮ็ดอย่างอย่างตื้นตันอย่าง
ครับ เว้าบ่ออก
เดี๋ยวก็ดีขึ้นชีวิตนะเออทำมาทำซื้อขายสุจริตแล้วเรายังมีจิตใจดีที่จะเอาเงินไปช่วยภาวะสงครามด้วยเห็นไหมเป็นกำลังใจให้สู้
ครับ
เจ๋งให้มาเจ๋ง เจ๋ง
อ่ะสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มาหาใครนอ
พอดีผมขออนุญาตปิดก่อนครับ มาหาเสี่ยเล่อยู่ไหมครับ
อยู่นี่เหรอครับอ๋ออยู่อยู่ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกให้แป๊บหนึ่งนะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเสียครับ มีคนมาหาครับ
ๆอ๋อ
พี่เขาขี่มอไซค์มาเมื่อกี้อะครับ
พี่เปียวโทรหาผมอยู่
อ๋อครับผม
แต่ละวันทำอะไรกัน
ถ่ายคอนเทนต์เพิ่งเสร็จครับ
ดูแต่ละตัวแต่ละไม่มีอะไรทำกันเหรอฮะ
ไปถ่ายคอนเทนต์กับลูกค้ามาครับเสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอเพียวโทรหาผมมันบอ
ครับแม่นครับอ้าย
ไอเสียงเพียวโทรมาน่ะยังไงนะพี่พี่ใหญ่ผมซอยยังไงนะ
ครับพอดีว่าผมคิดซะว่าเป็นคอนเทนต์ก็ได้ครับ แต่ความเป็นจริงมันบ่แม่นคอนเทนต์ครับ เป็นชีวิตจริงครับตอนนี้คือผมอยากออกเดินทางตัดผมนอกสถานที่ครับ
คืออย่างชีวิต
เอ่อ เฉพาะในภาคอีสานเรานี่ล่ะครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็เลยอยากให้มาให้เสี่ยโปรโมตให้นะครับ
ไอเป็นช่างตัดผม
แม่นครับผมเป็นช่างตัดผมกับสักลายครับ อยู่หนองบัวลำภูเรานี่ล่ะครับ
ตัดผมได้สักลายได้
ครับผมอุปกรณ์
หมายหมายถึงเขาอยากออกไปตัดผมนอกสถานที่
มีครบ
อยากให้ผมมาโปรโมทให้
ครับ ใช่ครับ สักลายก็เอามานำอยู่ครับ อุปกรณ์โอ้พอดีผม
ไอ้ป้ายัง
อั่น ได้เห็ดไคมาฝากนำครับ อั่น พ่อผมเลาไต่เมื่อคืนนี่ครับ เห็ดไคกับเห็ดปวกครับบ่แม่นเน่าหรอก
อ๋อขอบคุณ
มันตากแดดมานำทางครับ
ขอบคุณนะ อ๋อ นี่นี่น้องเอาข้าวเห็ดมาให้
อันนี้ครับขนมครก อ่า ครับอั่น
เอาขนมครกอีก
ครับขนมกล้วย ทอดกล้วย
โอ้ขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับผมแวะกินข้าวข้างทางผมก็เลย อั่น คิดพ้อเลยซื้อมาฝาก
อ๋อ ตัดจักบาท หัวจักบาท
หัวละร้อยครับ ปกติผมก็ตัดหัวละร้อยครับแต่
หัวละร้อย
ในที่นี้คือผม อ่าอยากออกตัดไปเรื่อยเรื่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ อ่า หม้องละสองสามหัวหรือห้าหัวก็ดีครับ แต่คันจุดใดครับมีแบบ Influ หรือว่าอ้ายอ้ายที่แบบช่วยโปรโมตได้ว่ามาลงนี่เด้อศาลาประชาคมหมู่บ้าน อ่าผู้ใหญ่บ้านสิ
อืม
อั่น เอิ้นมาให้ พอดีหม้องนี้มีตลาดนัดอิหยังจั่งซี้ครับสามารถทักมาได้กับเบอร์โทรก็ผมสิบอกใต้คลิปนั่นล่ะครับ
อืม อ่า โอเค
ครับ
ช่างเดฟ
ครับผม
บาร์เบอร์ แทททู
ครับ
ร้านตัดผมซิ่ง
ครับ
ตัดนอกสถานที่เป็นเวลาสิบวันเพื่อนำเงินที่ได้
ครับ ครับ
ไปบริจาค เอาบริจาคน้ำบ่
ครับ แม่นครับ ผมก็ตั้งใจจะ
ให้ชาวบ้านเรือนที่เกิดวิกฤตในสงครามและเลี้ยงชีพ
บริจาคครับ ครับ เลี้ยงชีพให้ เลี้ยงชีพเจ้าของครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าลูกค้าอยู่บ้านมันน้อยครับ
อ๋อ
เทิงหน้าฝนครับช่วงนั้น
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่กุดดินจี่ครับผม
กุดดินจีอำเภอ
ครับ นากลางครับหนองหนองบัวลำภูครับ
นะอ๋อหนองบัวลำพู
แม่นครับ
อ่าฮะแล้วชี้จังทีนะไปตัดทั่วประเทศได้เลยบ่
ก็บ่ได้ทั่วครับ ขอสิบมื้อพอครับ เพราะว่า
อ๋อที่มือพอ
ผมแค่ช่วงนี้มันสิว่าจั่งใดล่ะคือมันมันต้อง
เอาลูกน้องผมมีตั้งหลายคน เอาเนื้อกันลองลองจักสิบหัวเบิ่งได้บ่
ครับ ครับ พอได้ครับ ดีดีครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เอาเอาหัวละร้อยเป็นบ่พันหนึ่งเป็นบ่
ครับ ดูบ่แม่นเขาสิจ่ายเองมันต้องสิว่าสิจ่ายเองบัดนี้โอ๊ยผม
บอกเอาของผมเลี้ยงผมเลี้ยง เอาใคร
เลี้ยง เลี้ยง
ตัดผมฟรีเอาไหม
เฮ้ยรอเขาถามก่อนดิ
ตัดครับ
เฮ้ยกำลังตัดใหญ่ตามกัน
กำลังอยากจับพอดีครับ
สองสองครับเดีย
ต่อแล้วเหรอเอา
ครับ
เออ。
โอ้เดี๋ยวผมแถมให้เป็นสิบห้าหัวนะครับ วันนี้หาหาเด็กๆมาตัดด้วยเออ
โอ้ถ้าเกิดเป็นเอาเอาคือเหมาแหละว่านี่เหมาเออเหมาพันหนึ่ง
ครับแล้ว เอาเอาอย่าลืมนะครับ คนพิการตัดฟรีนะครับ
เหรอ
ครับถ้ามี
เฮ้ยพิการไหม
พิการเหรอเอามามาใจใจเย็นครับ
ทำหมันฟรีนะคนพิการอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมพอแล้วครับผม
เอาไหม ทำหมันฟรีเอาไหม
ยังไม่อยากทำหมัน
ตัดได้แต่ผู้ชายบอกผู้หญิงตัดได้วะ
ผู้หญิงได้ครับ แต่เฉพาะเป็นทรงแบบคนแก่หรือว่าสับสับกับผู้หญิงอ่ะ
อืม แล้วผมนี่ซับได้บ่นี่ของผม
ได้ได้ครับแบบซอยๆได้หมดเลยครับ
เออเดี๋ยวผมฟังผมจักหน่อยนะด้วยทั้งนั้น
ครับ
อ่ะโอเคครับอ่ะใครผ่านไปผ่านมาตรงไหน ก็เห็นน้องเขาน้องชื่อ
เดฟครับผมช่างเดฟนะครับผม
ช่างเดฟอ่า ตัดหัวละหนึ่งร้อยนำเงินไปเลี้ยงชีพน้องเขาด้วย
ครับ
แล้วก็พาไปทำการกุศลด้วย ถ้าเงินเหลือถ้าได้เยอะ
ครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากทำบุญช่วงนี้ รู้สึกว่ามัน
อ่าเข้าใจเข้าใจ
มันช่วงเป็นจเพศครับ ผมยังไม่แก่แล้วผมเพิ่งยี่สีมาเนี่ยแต่หน้าหน้าไปก่อนเฉยๆครับ
เออ เออ ลูกน้องหมูหยองนี่ ถ้าลูกน้องหมูหยองเห็นตัดไหมนี่ลูกน้องหมูหยองเร็วไปไปอู่หมูหยองต่อเลย
เออ ครับ ผม ผมก็ว่าจะพี่พี่หมูหยองก็อยู่นี่ใช่ไหมอุดรโอ้ครับ
อยู่ดอนนี่แหละ เอออยู่อู่หมูหยองเดี๋ยวผมจะโทรหามันให้ว่าเผื่อมีลูกน้องตัดไปเตะที่อู่หมูหยองต่อ
ครับ กัน ครับ โอ้ดีมากครับขอบคุณครับความฝันผมอย่างหนึ่งผมบอกง่ายๆผมผมขอก่อนเลยป่ะครับ
นะโอเคเนาะ ได้ได้ได้ครับ เอาเอาอย่าหายหายเฮ็ดหยัง <laughs> เอาหายเป็นหยังเป็นหยังตื้นตันหยัง
ครับ บ่บ่
เออเอาละเดี๋ยวตัดผมทำมาเลี้ยงชีพต่อไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็ดีขึ้นชีวิตนะเออทำมาทำซื้อขายสุจริตแล้วเรายังมีจิตใจดีที่จะเอาเงินไปช่วย
ครับ
ภาวะสงครามด้วยเห็นไหมถือว่าดี
ผมเป็น FC มาโดนแล้ว
อ๋อ
ครับผมมัน
นี่เสือเสือยังมาจากไหนนะ
ไอ้เสียงเพียวให้ครับ
เอาเสือไปหาเขาบ่
อ๋อที่มาขอเสื้อวันนั้นครับวันที่มาถ่ายคลิปรถที่ว่าเกี่ยวกับราคาที่ลาววันนั้นครับเนี่ยเพราะเป็นไซส์ใหญ่
ครับไอ้เสียงเพียวไป
อืม
ครับใช่ครับ
ใช่ครับที่เสียให้พี่ซิงเทลไปวันนั้น
เอาเอาเร็วเลย
ความฝันผมจั่งหนึ่งก็ก็อยากเป็นอ่าเหมือนอ่าเสี่ยเล่คล้ายๆแบบเป็น Influ เป็นหยังเพราะว่าผมก็เคยมีช่องอยู่ แต่มันถูกแบน
อืม เอาก็ถือถือกันเบิดละเอาได้สั่งไว้กัน
เมื่อก่อนน่ะผมผมเล่น
ดูเอาไหม
TikTok ผู้ติดตามแปดแสน
อืม
แต่มันถูกแบนแล้ว
เอาดูเอาใหม่ได้ เดี๋ยวมาช่วยช่วยๆกันหากันช่วยช่วยๆกันได้ โอเคเอาใครจะตัดผมฟรีตัดไหมหัวใหญ่ๆยังสี่ก็ร้อยเดียววะจะหัวใหญ่สำใดก็ร้อยเดียววะ
ครับ ครับร้อยร้อยหนึ่งครับสวัสดีครับพี่
อ่ะ
ครับ
หัวใหญ่สำใดหัวน้อยสำใดได้หมดร้อยเดียวแมันปะ
ครับ แม่นครับ
เออ
มาถึงก็ได้สักได้หัวหนึ่งเลย
ครับ
โอเคงั้นก็เริ่มตัดจาก
ครับ
ไอ้ก่อนเลยนะจากไอ้ไอ้นะเจ๋งๆก่อนนะ
ครับ
อย่าลืมชื่อผมได้ยังไงครับ
กูจำหน้าไม่ได้ดูสภาพกูจะจำได้ไหมล่ะเอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ครับ
อยากรู้ว่าใครสวัสดีครับ
โอเคครับ